ก็ขอสวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปเข้าสวนนะครับ วันนี้จะพาไปเก็บผักชะอมกันนะครับผมวันนี้ก็จะเก็บผักชะอมไปขายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นส่วนของแนวต้นชะอมที่ปลูกที่สวนนะครับ ทุกเช้าผมก็จะมา เก็บยอดไปขายนะครับผม ตัดยอดไปขายนะครับพวกชะอมนี่ครับผม นี่อยากให้เพื่อนๆมีไว้ที่สวนนะครับต้นสองต้นก็ยังดีนะครับผม มันเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะเรื่องของอาหารเนาะเดี๋ยว ก็แนะนำเลยก็ให้หามาปลูกนะครับผมชะอมบ้านๆนะครับผมชะอมมีหนามนะฮะ นี่ครับผม เอาไปทำเมนูอาหารได้หลายเมนูเนาะ จะใส่ต้มยำจะทอดไข่เจียว ชมทอดไข่เจียวก็ได้ก็อร่อยนะครับผม นี่ครับผม แนะนำเพื่อนๆหามาปลูกกันนะครับมีประโยชน์มากๆนะครับต้นชะอมครับผม นี่เลยครับผม นี่ครับ ปลูกขายก็ได้ปลูกกินก็ได้นะครับผม อย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับผม